ลูกชิ้นหมูเด้ง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำลูกชิ้นหมูเด้งกันนะคะ มาดูวัตถุดิบและส่วนผสมทั้งหมดกันเลยนะคะ
วัตถุดิบทั้งหมดก็จะมี หมูบดนะคะ อันนี้เราบดไว้แล้วนะคะ ล้างทำความสะอาดหมูดีแล้วเราก็บดแช่เย็นไว้ให้เนื้อหมูเย็นๆหน่อยนะคะ ผงฟูใช้ครึ่งช้อนโต๊ะอีครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ สูตรเข้มข้นนะคะ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวโพด2ช้อนโต๊ะ น้ำเย็นจัด100 ml นำทุกอย่างไปผสมกันแล้วไปปั่นเลยนะ
ลืมมีกระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมโขลกละเอียดครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
ผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ ในน้ำนี่ก็จะเป็นน้ำเย็นจัดนะคะ มีน้ำแข็งอยู่มั่งนะคะ เราผสมน้ำใส่น้ำแข็งหลอดเล็กไว้นิดนึง สัก 2-3 ก้อนเล็กอะค่ะ ให้น้ำเขาเย็นๆนะคะ เวลาเราไปปั่นหมูเราจะเด้งนะคะ และหมูนี่เราก็เย็นนะคะ ตัวหมูนี่ก็เย็นเหมือนกัน เราล้างทำความสะอาดไว้แล้ว เราใช้หมูในส่วนของสะโพกนะคะ สะโพกนะ ถ้าเขาจะมีมันแทรกจะอร่อยค่ะ ผสมเครื่องปรุงทุกอย่างให้ละลายเข้ากันดีแล้วเราก็ นำไปใส่เครื่องปั่นนะคะ แนะนำทุกอย่างต้องเย็นนะคะ หมูเราจะได้ออกมาเด้งนะคะ จากนั้นเราก็นำหมูเราไปปั่นเลยนะคะ สำคัญสุดนะคะ หมูต้องเย็นนะคะ ไม่งั้นเราก็เติมหมั่นเติมน้ำแข็งไปด้วยค่ะ แล้วก็นำหมูเรามาปั่นใส่ เครื่องปั่นเลยนะคะ แล้วก็นำเครื่องปรุงที่ เราทำไว้นะคะ ผสมไปเลย ไปปั่นพร้อมกันเลยนะคะ เรา ให้เนื้อหมูเราเย็นตลอดนะคะ ใส่ไปสัก2ก้อนเล็ก เราปั่นได้ประมาณนี้นะคะเนื้อเนียนประมาณนี้นะคะให้ดูเนื้อ เมื่อเนื้อเขาเนียนได้ประมาณนี้นะคะเราก็ ค่อยนำเขาไปแช่ช่องฟิตไปเลยนะคะสัก 45-1 ชั่วโมงนะคะแล้วเราค่อยนำมาตบๆสักหน่อยนึงแล้วเราค่อยมาปั้นรูปเป็นก้อนลูกชิ้นกันนะคะ เราก็จะได้ลูกชิ้นที่เนื้อเหนียวนิ่มนุ่มเด้งนะคะ เราก็นำ ไปเข้าตู้เย็นก่อนนะคะ เมื่อเรานำไปเข้าตู้เย็นมา 45 นาทีแล้วนะคะเราก็ ตบๆหน่อย ผสมเกลี่ยๆเขาให้เขาเซตตัวอีกนิดนึง เราก็จะนำเข้าไปปั้นนะคะเราก็จะต้มน้ำให้เดือดผุดๆก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะเบาแก๊สนะคะหรี่ไฟลงน้ำประมาณนี้นะคะน้ำนี่เริ่มนิ่งนะคะไม่เดือดผุดละ โอเคเราก็มาปั้นลูกชิ้นนะคะ ปั้น ก็ปั้นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ไป ประมาณนี้นะคะ เล็กมั่งใหญ่มั่งนะคะ หยอดลงไป ตอนต้มนะคะ ใส่เกลือไปด้วยนะคะ สัก ครึ่งช้อนชานะคะเพื่อให้ลูกชิ้นเราอร่อยนะคะ เราก็จะต้มทิ้งไว้จนเขาลอยขึ้นมานะคะน้ำต้องนิ่งนะคะน้ำร้อนนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเดือดผุดๆนะคะถ้าเดือดผุดๆลูกชิ้นเราจะแตกได้นะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาลอยตัวขึ้นมาสุกให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะตักขึ้นแช่น้ำเย็นเลยนะคะ เพื่อความเด้งของลูกชิ้นเรา อันนี้จะในน้ำนี้จะมีน้ำแข็งก้อนอยู่นะคะ น้ำแข็งหลอดเล็กเราใส่ไว้ให้น้ำเย็นๆนะคะแช่น้ำเย็นเลย ลูกชิ้นเราก็เสร็จแล้วนะคะบีบเบาๆก็เด้งแล้วค่ะ เขาก็จะมีความนุ่มเด้งดีนะคะ ค่ะลูกชิ้นเราก็ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ อาจจะปั้นไม่สวยนะคะ แต่ความเด้งของลูกชิ้นนะคะ การันตีความเด้งนะคะ ลูกชิ้นเราก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมด้วยน้ำจิ้มรสเด็ดที่เราได้ทำสูตรไว้แล้วนะคะ เราได้ลงคลิปไว้แล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ